ช่วงทำนองเพลงเนี่ยอ่อนหวานแล้วก็โลดโผนตามวัยของเด็กมัธยมตามที่จินตนาการของครูนะครับท่านแต่งไว้ให้สำหรับเด็กมัธยมก็ เป็นเพลงที่เป็นคำคิดขึ้นมาใหม่เลยนะครับอีกเพลงที่วงคำหวานจะนำเสนอก็คือดอกไม้เหนือ นะครับดอกไม้เหนือ ซึ่งจริงๆแล้วเพลงดอกไม้เหนือเป็นเพลงสองชั้นเดิมรวมอยู่ในชุดเพลงตับลาวเจริญศรีนะครับ ทำนองเพลงเนี่ยมันจะมีความอ่อนหวาน นะครับซึ่ง ทางอังกฤษเนี่ยบอกว่าครูได้นั่งรถไฟจากกรุงเทพ ไปแสดงดนตรีที่จังหวัดอ่างทองก็เลยเกิดแรงบันดาลใจนะเห็นหนุ่มๆสาวๆเขายืนทอดรักกันก็เลยเกิดแรงบันดาลใจสร้างเป็นทำนองเพลงขึ้นมาโดยยึดเอาเพลงดอกไม้เหนือเดิมซึ่งก็เป็นเพลงอ่อนหวานอยู่แล้วเจี๊ยบ อ้าวแต่ว่าปรบมือให้ทั้งวงนะครับผมนะครับ เดี๋ยวจะปรบมือให้อาจารย์เจี๊ยบคนเดียว ครับผมก็ เป็นอะไรที่ภูมิใจมากนะฮะแต่ต่อจากนั้นสำหรับวงหวาน ได้ยินไหมดังไหม ทำไมงั้นอาจารย์ลองผมได้ก็ได้เนี่ย
ดนตรีที่ รวบรวมคนที่รักดนตรีจริงๆนะครับ บางท่านอาจจะไม่นักดนตรีอาชีพด้วยซ้ำแต่ว่ามีใจรักดนตรีนะครับบางท่านเล่นในการเรียนมหาลัยจนกระทั่งเกษียณทำงานแล้วก็ยังสนใจแล้วก็มารวบรวมกันแล้วก็มา รวมกันแล้วก็ ซ้อมเพลงไทยเนี่ยนะครับ เราก็มีโอกาสที่จะอนุรักษ์เพลงไทยไว้สืบสานต่อไป มีโอกาสที่จะเล่นเพลงของคุณครูนะครับ ในวันนี้ก็จะนำเสนอของเพลงของครูอุทัยแก้วละเอียดนะครับซึ่งได้แต่งไว้แล้วก็คิดว่าไม่มีใครเล่นได้ตอนนี้เราก็ได้บันทึกเทปลงในซีดีที่แจกให้ท่านนะครับคือเพลงโหมโรงมัธยมศึกษาและดอกไม้เหนือเขา สำหรับเพลงดอกไม้เหนืออาจารย์ชวนอยู่สุวรรณซึ่งวันนี้ท่านมาเป็นประธานด้วย ได้แต่งเนื้อร้องไว้มีความไพเราะมากครับแล้วก็ ครูไทยก็ประดิษฐ์ทำนองจากเพลงดอกไม้เหนือสองชั้น นะครับขยายเป็นสามชั้น แล้วก็ชั้นเดียวเป็นเพลงเขานะครับ วงคำหวานนี่มีนักดนตรีหลายอาชีพหลายวัยนะครับ เล็กสุดน่าจะประมาณ20สูงสุดก็80นะครับนะก็อยู่มา10 ปีแล้วครับก็ได้ร่วมมือร่วมใจกันนะครับ ซักซ้อมกันเรามี ซ้อมกันเดือนละครั้งเดียวนะครับปีนึงก็12 ครั้ง แล้วก็มีโอกาสได้รับเชิญไปเล่นตามงานต่างๆ ตัวไป ก็เป็นการทุกคนเสียสละหมดไม่มีค่าตัวมีอะไร มีแต่หัวใจที่รักดนตรีไทยครับก็ฝากวงคำหวานไว้ด้วยครับขอบคุณครับ